ทำเพจศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา สำหรับผู้ประกอบการขายสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆการที่ได้เปิดธุรกิจอยู่ในทำเลที่ดีมีผู้คนสัญจรไปมาจำนวนมากโอกาสที่ธุรกิจและบริการของคุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจึงมีความเป็นไปได้อย่างมากบวกกับการจัดประชาสัมพันธ์โปรโมทแนะนำธุรกิจสินค้าบริการอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน การสร้างพื้นที่ร้านค้าบนออนไลน์ที่มีระบบที่ช่วยให้ร้านค้าออนไลน์ของคุณเป็นที่รู้จัก และนำธุรกิจของคุณให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ได้มากที่สุด มีเครื่องมือที่ช่วยจัดการร้านค้า สินค้าวัดผลการทำงานของคุณช่วยให้คุณวางแผนธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น คงไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าการจัดทำแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ Facebook นั่นคือคำตอบและทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้ ปัญหาการใช้งาน Fanpage Facebook Fanpage Facebook ของศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา เพื่อนเต็ม ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ Facebook โปรไฟล์ส่วนตัวในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจพบปัญหาเพิ่มเพื่อนไม่ได้เพื่อนเต็ม สร้างเพจไม่ได้ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาสร้างแฟนเพจไม่ได้ระบุข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ทำให้ประสิทธิภาพการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าไม่ดีเท่าที่ควร ต้องการเพิ่มแอดมิน ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถเพิ่มแอดมินเพื่อจัดการงานต่างๆไม่สามารถดูแลตอบข้อความลูกค้าได้อย่างทันท่วงที ต้องการระบบตอบข้อความแทน ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถตั้งค่าแฟนเพจในการตอบข้อความ inbox ได้ทันเวลาที่ลูกค้าต้องการ หาเพจไม่เจอ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาตั้งค่าแฟนเพจไม่สมบูรณ์อาจทำให้การค้นหาเพจเป็นไปได้ยาก ลูกค้าหาเพจไม่เจอ ปักหมุดเพจไม่ได้ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถปักหมุดธุรกิจในแฟนเพจได้อย่างถูกต้อง อาจทำให้สูญเสียลูกค้าเป้าหมายได้ แผนที่ไม่ขึ้น ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถระบุข้อมูลที่ตั้งธุรกิจได้ ทำให้ลูกค้าของคุณพบปัญหาในระหว่างการเดินทางมายังธุรกิจได้ ลงข้อมูลสินค้าไม่ได้ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถลงข้อมูลสินค้าได้อย่างสมบูรณ์ ตั้งค่าหมวดหมู่สินค้าไม่ได้สินค้าไม่เป็นระเบียบ ต้องการระบบตะกร้าสินค้า ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาต้องการระบบสต็อกสินค้าเพื่อวิเคราะห์ยอดขายและวางแผนจัดการสินค้าคงคลังได้ล่วงหน้า เพิ่มระบบร้านค้าในเพจไม่ได้ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถตั้งค่าระบบร้านค้าแฟนเพจอย่างถูกต้องได้ ทำให้ลูกค้าไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามต้องการ อยากมีระบบตัดบัตรเครดิต ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาต้องการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าและชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตได้ในทันที อยากมีระบบชำระเงินออนไลน์ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาต้องการระบบรับชำระเงินออนไลน์ที่ใช้งานง่าย สะดวกและปลอดภัยให้ลูกค้ามั่นใจที่จะซื้อสินค้ากับคุณ ต้องการเครื่องมือวางแผนธุรกิจ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาต้องการวัดผลธุรกิจวางแผนและประเมินธุรกิจได้อย่างสม่ำเสมอ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ต้องการระบบสถิติของธุรกิจ ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาต้องการทราบสถิติเชิงลึกเพื่อวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าทราบถึงความชอบความสนใจและความต้องการมากขึ้น Fanpage Facebook Fanpage Facebook จะช่วยศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาได้อย่างไร เป็นทำเลทองของคนทำธุรกิจออนไลน์ เนื่องจาก Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันที่ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาควรให้ความสำคัญ เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่าช่องทางอื่นๆ สะดวกรวดเร็วเพราะผู้คนในทุกวันนี้ต่างก็ใช้งาน Facebook จึงทำให้ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาเข้าถึงลูกค้าได้ตลอดเวลา โอกาสเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายสูง ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผามีโอกาสนำเสนอธุรกิจผ่านสายตาของลูกค้าได้ในจำนวนมากต่อวัน เป็นไปได้สูงที่หนึ่งในนั้นจะเป็นเป้าหมายคุณ เป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ที่ดี ทุกสิ่งที่ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาโพสต์ลงไปบน Facebook จะเกิดการกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันออกไปในสังคม ช่วยในเรื่องอันดับ SEO และ SMO เว็บไซต์และแฟนเพจของศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นการค้นหาธุรกิจคุณผ่าน Google จะได้ผลดีขึ้น กระจายลูกค้าไปยังช่องทางต่างๆได้ ลูกค้าที่พบเห็นแฟนเพจของศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาก็จะสามารถเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ Instagram Twitter YouTube ของศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาได้อีกด้วย มีระบบจัดการเบ็ดเสร็จในที่เดียว ช่วยให้ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาจัดการเรื่องต่างๆได้ง่ายกว่าเดิมเพราะเป็นทั้งหน้าร้านแชทคุยกับลูกค้าลูกค้าซื้อสินค้าและชำระเงินได้พร้อมกัน ปรับปรุงและวางแผนธุรกิจให้โตได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ศิลปะหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาเข้าถึงสถิติข้อมูลของธุรกิจเข้าถึงความต้องการของลูกค้าและยังวางแผนการตลาดโฆษณาได้เพิ่มขึ้น ทำไมต้องทำแฟนเพจ Facebook กับเรา ดูแลให้ตั้งแต่เริ่มต้น คุ้มค่าไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง บริการครบวงจรในที่เดียว มั่นใจในบริการรูปแบบบริษัท